คุณจะเริ่มคุมอาหารแบบถูกทาง ไม่สเปะสปะนะคะ พอรู้สามค่านี้ คุณดูก่อนว่าคุณเกินมาตรฐานหรือต่ำกว่ามาตรฐาน หรือว่าเกินไปเยอะหรืออยู่ในเกณฑ์ คุณจะรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณกินอยู่วันนี้มันโอเคหรือไม่โอเค พอคุณรู้แล้วว่าคุณจะคุมอาหาร รู้แล้วว่าเป็น สาม เอ หรือ สาม บี ดังนั้นความจริงจังในการคุมจะไม่เหมือนกัน สาม เอ เนี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ถ้าคุณอายุอยู่ประมาณ ห้าสิบ ขึ้น ถือว่ายังโอเคอยู่นะ แต่ถ้าคุณมีการทานยาร่วมด้วย คุณอาจจะต้องดูค่าเลือดไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามันมีแนวลดลงหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากดูแลเร่งด่วนเลยนะคะ คุณก่อนจะคุมนะคะ คุณต้องรู้เทคนิคข้อที่สอง สาม แร่ธาตุก่อนคุมอาหาร คุณต้องรู้ด้วยนอกจากค่าไตแล้ว คุณต้องรู้ หนึ่ง โพแทสเซียม สอง โซเดียม สาม ฟอสฟอรัส คุณจะเริ่มคุมอาหารแบบถูกทาง ไม่สเปะสปะนะคะ พอรู้สามค่านี้ คุณดูก่อนว่าคุณเกินมาตรฐานหรือต่ำกว่ามาตรฐาน หรือว่าเกินไปเยอะหรืออยู่ในเกณฑ์ คุณจะรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณกินอยู่วันนี้มันโอเคหรือไม่โอเคนะ จริงๆแล้วคุณต้องคุมให้มันอยู่ในระยะกลางๆนะคะ การคุมของคุณเนี่ยมันไม่มีทิศทาง ไม่มีทิศทางก็ไม่ประสบความสำเร็จ บางคนก็เกิดปัญหาตามมา เช่น คุมเค็มอย่างเดียว แต่ไม่ได้คุมแร่ธาตุตัวอื่น บางทีลดเค็มเยอะเกินไป ก็เกิดผลกับร่างกายด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าอยากดีขึ้นจริงๆ คุณต้องมีการตรวจติดตามผลทุกๆสองเดือน โดยที่ค่าเลือดเหล่านี้ไปตรวจที่คลินิกได้ โดยรวมไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ดังนั้นมันคุ้มมากๆกับการดูแลสุขภาพ การที่เรารู้และมีบันทึกค่าเลือดของตัวเอง ผลเลือดเป็นเรื่องของเรา สุขภาพเป็นเรื่องของเรา อย่าไปฝากไว้ที่ใครนะคะ รินฝากไว้เท่านี้นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เริ่มดูแลตัวเองนะคะ และเอ๊ะ ก่อนที่จะเริ่มคุมอาหาร สามารถที่จะกดติดตามรินไว้ได้นะคะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม เจอรินที่ไหนถามคำถามไว้ได้เลยใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะทำการตอบคำถามให้นะคะ